สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคุกกี้ถั่วเหลืองไส้ผลไม้กวนกันค่ะ จัดเตรียมส่วนผสมตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นไส้ผลไม้กวนสำเร็จรูปค่ะ ที่เลือกใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าไม่หวานมากนะคะ ใครจะกวนเองหรือว่าจะเลือกใช้ยี่ห้อที่ชอบก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเราต้องพักเนยไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ โดยการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พักไว้ให้คลายความเย็นประมาณ สิบห้า นาที แล้วเราก็เริ่มตีค่ะ เมื่อตีเนยเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปตีด้วยกันนะคะ แบ่งใส่ทีละนิดค่ะ เมื่อเนยกับน้ำตาลไอซิ่งตีจนขึ้นฟู สีของเนยจะอ่อนลงแบบนี้นะคะ เติมไข่ไก่ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะร่อนแป้งเค้ก ผงถั่วเหลืองแล้วก็ผงฟูนะคะ ร่อนลงไปผสมในเนยที่เราตีไว้ค่ะ แบ่งใส่ทีละนิด นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ ไส้ผลไม้ของเราวันนี้เราใช้เป็นไส้สตรอเบอรี่แล้วก็ไส้สับปะรดกวนนะคะ แบ่งไส้ชั่งก้อนละ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลม แป้งเราก็ชั่งน้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัมเหมือนกันนะคะ ห่อไส้ให้มิดนะคะ ด้วยการแผ่แป้งแล้วก็ค่อยๆห่อไส้ค่ะแผ่แป้งเป็นแผ่นกลมๆ แล้วก็วางไส้ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆหุ้มไส้ที่อยู่ด้านในค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์กดนะคะ พิมพ์เดียวกับขนมบัวหิมะ ขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ พิมพ์สำหรับขนม ห้าสิบ กรัมนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมติดพิมพ์ เราจะใช้แป้งเค้กทาที่พิมพ์ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะกดขนมค่ะ ถ้ามีเศษแป้งที่ล้นจากพิมพ์ออกมาเราก็จะเก็บออกนะคะ เลือกลายที่เราชอบได้เลยค่ะ เมื่อกดพิมพ์ขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเข้าอบค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่าง เปิดพัดลม สิบห้าถึงสิบแปด นาทีขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านนะคะ สังเกตจากสีของขนมค่ะ และถ้าใครอยากให้หน้าขนมมีสีเข้มก็สามารถเอาออกมาทาไข่แล้วเข้าไปอบซ้ำได้นะคะ ทาไข่แดงนะคะ เท่านี้คุกกี้ถั่วเหลืองไส้ผลไม้กวนของเราก็พร้อมรับประทานเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำทานกันนะคะ